เย้สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนที่เราจะกินเนี่ยแนะนําตัวหน่อยครับเป็นใครฮะอ่าผมชื่อไม m a เมกนนะครับผมชายรายการแกล้งคนไทยมาสนุกมาก YouTube ถ้าใครที่กําลังซับสไคร์เน็ตอยู่ก็ไปอันดับนะโน่อย่าฟังเขานะไปซับสไคร์นะครับผู้ชายคนนี้นี่ทาคลิปสนุกแล้วก็ครีเอทีฟมากมาวันนี้หลังจากที่เน็ตแกล้งคนไทยมาเยอะวันนี้เราจะมาแกล้งเน็ตเรามีขนมอย่างที่เราบอกไปคราวที่แล้วเลยเรายังมี บีนบูโซลเหลืออยู่อีกหนึ่งกล่องคือเราจะมีบีนบูโซลบีนบูโซลแต่ว่าอะไรไม่รู้เราจะมากินกันวันนี้โดยที่ปกติเนี่ยเขาจะต้องมาเล่นเกมใช่ไหมเนยแต่เราเป็นไทยสไตล์ไทยสไตล์คือเรากินทุกอย่างที่ขวางหน้าถ้าอ้วกแพ้ไหมถ้าอ้วกก็ก็อ้วกมาเดี๋ยวเทก่อนมีอะไรบ้าง สีน่ากลัวมากสีน่ากลัวมากเราแค่หยิบทีละอันใช่ครับใช่ผมมีมารยาทผมเป็นสุภาพบุรุษฉะนั้นฉะนั้นคุณเล่นก่อนอ่ะเดี๋ยวเดีผมว่าเรามากินสีฟ้ากันก่อนฮะสีฟ้าสวยกว่าสีฟ้าดูดูดูอ่อนสุดเลยครับกินพร้อมกันนะกินละครกินพร้อมกันกินพร้อมกันมาโอเคโอเคมาครับกินข้าวเย็นเนี่ยินแล้ว หวานคุ้มคุ้มอร่อยรสชาติตรงนี้ตรงนี้เน็ตอ่านไม่ออกใช่ไหมมันเป็นภาษาจีนภาษาจีนอ่านว่า <laughs> วุชิบุนิกุดูบูแปลว่าแปลว่าแปลว่าไม่รู้ภาษาบัว <laughs> มาเอาสีฟ้าให้หมดครับอ,อ๋อกินทางสองพร้อมกันไหมมาครับอ๋อตายสองเม็ดครับหนึ่งซองอืม <c oughs> เออเพือ่อทำไมอะ่ะอยาซสีฟา้าบอรี่สองเม็ดเลยทั้งสองต่อมาอยากกินสีไหนครับเน็เออเขียวเพราะมันมีแต่สองอ่ะเขียวเพราะมันมีสองเม็ดมาแล้วสีเขียวครับหนึ่งสองสามเออกรป เออเออเกลืออะไรไม่รู้ยามั้งขี้หูหรือเปล่าเอวัคเนอะที่น่ากลัวคือสีส้มฮะสีส้มเยอะมากแบบพึ่งกินเอาไหนต่อเอาสีดำมาสีดำสีดำมาเลยสีดำเนื่องจากว่าผมเป็นคนไทยเสียสละครับเสียสละโอ้ขอบคุณมากเอาทีละเม็ดมาทีละเม็ดอันนี้มันเหมือนคนละรสชาติแน่นอนคนละสีด้วย one two three อ้เอ้เอ้กินไม่ได้เอ โอ้ not ไม่ d What the fuck i กอีที่คืออะไรอ่ะคมๆคๆแคมคมเหม็เหม็นเนี่ยเอ่ออันนี้น่าจะหวานแบ่งกันคนละครึ่งครับมาล้างปากล้างคออันนี้น่าจะโอเคอ่ะวังว่าช็อกแลตอืมดีครับล้างปากได้ดีโอเคเขียวอ่อนๆมีลายจุดพร้อมไหมพร้อมก็ได้ ขยะเหรออิวขยะเปียกปะอ้าน่ากลิ่นมากฮาวด์ด l เปิลอิ i เอเอิว e w w w อิลฝรั่เวลาขยะขยะอุทาเอิวโอเคเอาเอาอีกได้ไหมเอาอีกเลยครับหนึ่งสองอ๋ออันนี้หวานเป็นยังไงไม่หวานนะผอหวานนะ ชมนำหน้าชมนำหน้าแปลว่าอะไร In your face Really In English Yeah ใครได้ยินไหมคนไทยด่าพ่อมึงตายอะไรเงี้ยพ่อมึงตาย่ h your dad died Okay Bean b o o s r your dad died ถ้าพูดแบบนั้นฝรั่งจะไม่เข้าใจผมขอสีขาวผสมเหลืองๆหน่อยมันน่าจะหวานมั้งแบบเนอขาวลายจุดสีเหลืองผมว่าหนึ่งสองสาม เป็นอะไร,รงงมึงขมหอมเหมือนผักเลินอ้าวอิวเหม็นสัตว์รสอะไรวเนี่ยคตนเหมนเลยไข่เน่าแน่เลยอ่ะกลิ่นเหมือนไข่เน่ามาก ไา่เน่าภาษาฝรังเศ <ten> ว่าครับ r o t t เ n e เ g r o t t เ n e g อเอเวลาฝรั่งเขาพูดก็จะควบร o t t e n Egg ็รันเ o t กซรเ t ร็ไม่ออกสีร o t ตเนั่นแหละร o t e เสีจมูใช่ลายจุดเล็กเล็กลายจุดสีน้ำเงินแดงทำไมผมโดนทุกเม็ดเลยวะไข่นสองสามเอ่อผม,ผมหวานเอง <c oughs> เอ,เอลรถอะไรวะเนี่ยเออติดฟันอะ <c oughs> เวลามันติดซอกฟันแล้วเราต้องเอาลิ้นไปดุนันเองนั่นใช่แล้วแล้วลิ้นเรามันก็จะรับรสเอาอีกเอาสีชมพูอีกมาสีชมพูอีกให้หมดให้หมดโอเ้เหมือนเดิมอืมหวานมากผมกินไดออ 2, ้อีกสองเลยสองที่สองให้หมดเอาให้หมดแสดงว่าเมื่อกี้มันมันหวานใช่ไหมไม่ไม่หวานนะจะได้รับรสเร็วทีเดียวนี่หวาน ดีขึ้นเร pues er> ิ่มจะเหลือแต่สีขาวกับสีเหลืองแล้วกินเหลืองๆส้มๆนี่โคตรเลวเลยจากคลิปแฮร์รี่ขอให้ป๊อปคอนใครเน่าใครเน่า run f oh my god oh ข้าวผงไผ่เนี่ยไม่อ้วนเยอะวาชายทำจริงไรได้กินเยอะขนดนี้เน่าเหลืองเม็ดสุดท้ายไม่ถามกูเลยน้องเนี่ยเกินแล้วลองเลยทั้งเก่านหนึ่งสองสาม มันกูโดนลุกแมดเลยนารอ่าครั้งนี้ผมโดอด้วยเดี๋ยวข่าวไม่สุดท้ายในฐานะที่ผมโดนมาตลอดแนวนี้พอได้ผมสีสลัดเสียสลัดภาษาอังกฤษว่าไงครับสอนน้องๆ Sacrifice Sacrifice ยากนนองนอนองนองนองนอองนอนอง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  n n มันไม่รสชาติเหมือนอ๋อมันมีขนมไทยมันเป็นกล้วยในน้ำเชือกมั้งอ๋อกล้วยบดชีรดกับทิมไลท์โคคนัทไลท์โคคนัทสีส้มนี่คือที่สุดแห่งความใครสิทธ์มาฮะเป็นสีส้มอ่อนใช่ไหมใช่เข้าใจไม่ได้ว่ะโอ้ย่ะเออชอบอะไรพีชพีชยส์พีชโอเคเดี๋ยวเรารู้วันนี้พีชเก็บไว สุดท้าย okay. เค่นี้จบไว้ Let in peace ใช่โอเค Let in peace แน่นอนสีส้ม <c oughs> ดูก็รู้ว่าอ้วกแน่นอนมองว่ามันหวานเพราะผมผมต้องไม่โดน <Okay. S 2> โดอเคยังสองสาโอ้อโอ้แมนโอ้อโอ้ท่านี้เลย oh. <c oughs> เอ๋อเออชาอร่อยโอเคแต่มันเหลืออีกสามนะ ไม่ไม่ยู่ไม่เป็นไรเลยไม่ไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้โดนอะไรเข้าไปไม่ไม่รู้ไม่รู้นักสองสามอันเก่ายังไม่ได้คืนเลยอ้าอวกภาษาอังกฤษว่าอะไร Throw up Barf Throw up Barf Vomit แปลว่าอะไร Vomit ได้ You Can I Vomit on you r No No อ,อยากกินเพิ่มได้ไหมฮะมาเชิญโอเคเร่นสองามกูโดนวัวกระชาเลยะอ้่าชเดสเมต โอเคเมยสุดท้ายมันจะมันจะไม่ดีมันจะโดนอีกโอเคมาอยู่เกินเร็วจังเพราะมันอหนึ่งสองอ๋อโอ้ยโอ้ชิทกูโดนวันสี่เม็ดเลยนะไม่ทำรสนิ่งดีมาเม้าวเกินภาษางกินว่าอะไรครัฮะสวาโลสวาโลไอแค่นั้นสวาโลเด็ดผมเกินแล้ว อ่าอาคอ๋อเม็สุดท้ายอันนี้มันต้องหวานมันต้องหวานมันเป็นพีชโอเคพีชพีชเรนพีชเรนพีชอันนี่เราสลับสลับโ้วาน้าวโอ้ยโ้อ้อ้ยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้นโอ้โอ้ยโอ้โอ้อวกดอ้ยโ้ยโอ้้ยโออ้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 ยอ้โอ้ย้าอ้อ้อ้้้ออออ สุดท้ายหวานมากดีที่เราสลักเนาะพอแม่งตายหรือยังยอดฟังจะได้ปีนบูโซถ้าคุณอยากจะลองเล่นกับเพื่อนมันสนุกมากถ้าได้ม็ดหวานถ้ามันหวานนั่นแหละนั่นแหละอย่าลืมกดติดตามที่ช่องของการนะ แล้วเข้ามาดูช่องผมผมด้วยครั้งหน้าเนี่ยมีไอเดียอยากจะให้เราไปร่วมคลิปกับใครก็เสนอมาหรือว่าติดใจเนสเนี่ยอ,อยากจะให้เนทมาทําอะไรลองลองเสนอดูดเพราะว่าผม,ผมรู้สึกว่าเนทเป็นคนที่ดีมากโ okay, okay, อเคโอเคยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวับเราจะเอาอะไรมาเล่นอีกครับ๊ายบายเออบ๊ายบายครับ อย่าลืมกด subscribe c h anel เราไว้นะครับเรามีวิดีโอใหม่ทุกๆสัปดาห์เลยนะเจ๊อย่าลืมอย่าลืมกดเลยกดตรงกลางเนี่ยเห็นไหมปุ่มแด,ดงๆเนี่ยเราเจอกันบาย